บรรยากาศบริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมเต็มไปด้วยความคึกคักของกลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยมากกว่า ห้าสิบ รายที่กำลังจัดวางผลไม้สินค้าแปรรูปและสินค้าทางการเกษตรที่ส่วนใหญ่เป็นของดีประจำท้องถิ่นในจังหวัดของตนเองอย่างเกษตรกรผู้ปลูกมะนาวรายนี้กำลังจัดร้านนำกิ่งพันธุ์มะนาวกระถางจากจังหวัดปทุมธานีมาวางรอจำหน่ายภายในงานซึ่งมะนาวพันธุ์แป้นดกพิเศษและพันธุ์แป้นพิจิตรสามารถออกผลได้ดีเพียงการปลูกในกระถางโอ่งยางรถยนต์หรือสิ่งของเหลือใช้ภายในบ้านโดยเกษตรกรรายนี้คาดหวังว่าประชาชนจะให้การตอบรับเป็นอย่างดีเพราะมะนาวสายพันธุ์นี้เหมาะกับวิถีชีวิตของคนในเมืองที่สามารถปลูกได้แม้อยู่ในบ้านคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์และสำหรับงานนี้ได้เตรียมกิ่งพันธุ์มาจำหน่ายถึงหกร้อยกิ่งซึ่งก็คาดว่าน่าจะไม่พอขายและต้องนำมาเพิ่มอีกในวันหลัง
ผู้มาเยี่ยมชมในงานนี้น่าจะเป็นคนเขาว่าคนเมืองอ่าคนที่อาศัยอยู่บ้านพักตึกทาวน์เฮาส์อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมะนาวตรงนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ
ขณะเดียวกันกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ของดีประจำจังหวัดต่างๆจากทั่วสารทิศต่างก็กำลังจัดหน้าร้านเพื่อเตรียมจำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนเช่นกันอย่างเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนรายนี้นำทุเรียนพันธุ์พวงมณีซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของภาคตะวันออกมาจำหน่ายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทโดยในงานนี้ก็ได้เตรียมทุเรียนพวงมณีมาจำหน่ายถึงสองคันรถหรือประมาณห้าร้อยกิโลกรัมซึ่งก็คาดว่าจะต้องกลับไปนำทุเรียนมาเพิ่มอีกแน่นอนเพราะเพียงแค่ในวันจัดร้านก็มีเกษตรกรด้วยกันมาซื้อไปรับประทานกันหลายรายทำให้มีรายได้แล้วกว่า หนึ่งหมื่น บาท
ก็มาวันแรกเขายังไม่ได้เปิดงานก็ตอบรับดีแล้วค่ะวันนี้ก็ตกละหมื่นกว่าบาทนะคะ
ไม่ต่างไปจากเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดจากจังหวัดเชียงรายที่เตรียมสับปะรดสายพันธุ์นางแลและภูแลของดีประจำจังหวัดเชียงรายมาจำหน่ายมากถึงหกร้อยกิโลกรัมเพราะสับปะรดนางแลและภูแลมีรสชาติชุ่มฉ่ำกรอบอร่อยหาทานได้ยากและมีราคาแพงซึ่งในงานนี้นำมาจำหน่ายเพียงกิโลกรัมละห้าสิบบาทเท่านั้นซึ่งก็คาดว่าจะได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี
ปกติเคยมาแล้วก็ดีมากเลย ค่ะ แต่งานนี้ก็คงจะดีอยู่นะ ดูแล้วคงจะดีอยู่
และภายในงานเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพนี้ยังมีแตงโมสายพันธุ์อพอลโลแตงโมสายพันธุ์ใหญ่ขนาดสิบห้ากิโลกรัมสายพันธุ์แรกของประเทศไทยมาวางจำหน่ายด้วยรวมไปถึงผักผลไม้คุณภาพทั้งแบบสดและแบบแปรรูปที่นำมาจัดจำหน่ายกันมากถึงเจ็ดสิบบูธซึ่งงานจะจัดขึ้นในวันพุธที่หกพฤษภาคมนี้เป็นวันแรกและจะมีไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้บริเวณตลาดริมคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือและเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยให้จำหน่ายสินค้าได้โดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเพื่อเป็นแบบอย่างของตลาดนัดสินค้าชุมชน